วันนี้เรามามอบอุปกรณ์ศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์ณโรงพยาบาลห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ เป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะครับ ได้มามอบอุปกรณ์ศูนย์สาธิต และก็เครื่องยืมอุปกรณ์ช่วยความพิการของโรงพยาบาลห้วยราชในวันนี้นะครับ
ก็วันนี้ผมรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาอำเภอห้วยราชอีกครั้ง แน่นอนว่าในส่วนของภารกิจด้านสาธารณสุขเนี่ยตามนโยบายของคณะผู้บริหารทุกคนเนี่ยคือเราต้องการเติมเต็ม แล้วก็พยายามผลักดันให้กับผู้พิการผู้สูงอายุทุกอำเภอทุกตำบล ณ ตอนนี้เองสิ่งที่เราเร่งทำมาโดยตลอดก็คือ เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการ ผู้ยากไร้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับกลุ่มเป้าหมาย
ดังนั้นในกรณีของศูนย์ยืมคืนเครื่องมือ เราก็อยากให้เห็นเครื่องมือไปถึงผู้ป่วย แล้วเครื่องมือไม่โดนพักอยู่ในศูนย์ยืมคืน ไม่ค่อยได้ใช้เขาก็เลยอยากขอดูประสิทธิภาพแล้วก็เลยได้ทำโปรแกรมขึ้นมา
นะคะขอขอบคุณท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้านในวันนี้ค่ะ
ครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับ